ความเชื่อในศาสนาแบบเด็กทารก ต่อจากนี้ก็มาถึงปัญหาที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง คือเกี่ยวกับทัศนะของบุคคลในโลกทิพย์ มีผู้ถามว่า เหตุไฉนบุคคลผู้ซึ่งเคยเป็นนักบวชเมื่อยังเป็นมนุษย์ จึงกลับกลายเป็นคนละคน คือมีความเชื่อถือที่แตกต่างไปจากเดิมมาก ทั้งๆที่เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ เขาก็เป็นนักบวชที่ปรากฏว่ามีศรัทธามั่นต่อศาสนาเดิมของเขา คือศาสนาคริสต์ดีอยู่ ปัญหานี้ข้าพเจ้าใคร่ขอตอบว่า ความเชื่อในทางศาสนานิกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิกายออร์โธดอกซ์หรือมิใช่ออร์โธดอกซ์ก็ตาม เป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นอย่างรุนแรงแก่มนุษย์ ถึงขนาดเป็นโซ่ตรวนผูกตนเองไว้กับหลักมาเสียมากต่อมาก บุคคลเช่นนั้น ไม่ค่อยจะยอมรับความจริงอื่นใด นอกจากเชื่อไปตามข้อความในคัมภีร์ในแบบเถรตรง คือเชื่อมั่นไปตามตัวอักษรทุกประการ บุคคลประเภทนี้เชื่อว่า ศรัทธาหรือความภักดีของเขาเช่นนั้น เป็นการเพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาบรรลุถึงสวรรค์ชั้นสุขาวดีได้ แม้ว่าเขาจะมีความเข้าใจในเจตนารมณ์หรือหลักการอื่นของศาสนาอยู่บ้างก็ตาม บางจำพวกก็เชื่อว่าการมีศรัทธาตั้งมั่นในบุญบารมีของผู้อื่น คือถือเอาผู้ที่มีบุญบารมีเป็นที่พึ่งนั้นก็เป็นการเพียงพอแล้ว และสามารถจะให้ผลเป็นความสุขชนิดสวรรค์ชั้นสุขาวดีได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเห็นได้ว่าเป็นความเชื่อที่หยาบมาก ถ้าจะเปรียบก็เสมือนกับว่าบุคคลเหล่านั้นยังมีจิตใจเป็นเด็กทารกเหลือเกิน ดังนั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นผ่านเข้ามาสู่โลกทิพย์ เขาก็จะได้เห็นว่าความเชื่อแต่ดั้งเดิมของเขานั้นมีคุณค่าเพียงใด คือว่าไม่มีคุณค่าเลย แต่เรื่องนี้จะเป็นไปได้ช้าหรือเร็วเพียงใด ก็สุดแล้วแต่ว่าบุคคลผู้นั้นจะมีอุปาทานฝังแน่นอยู่กับความเชื่อเก่าๆในโลกมนุษย์มากน้อยเพียงใด คนที่มีจิตใจรักเหตุผลอยู่บ้าง ก็พอจะพูดอธิบายให้เห็นความจริงกันได้ในเวลาไม่นานนัก ซึ่งอันที่จริง หากเขาสามารถจะสละโซ่ตรวนแห่งอุปาทานเก่าๆของเขาเสียได้เร็วเท่าใด ก็จะเป็นการดีแก่เขาเองยิ่งขึ้นเพียงนั้น และในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้พวกเราไม่ต้องเสียเวลาไปโดยไม่จำเป็น แต่ทว่าก็มีบางประเภทที่มีความเห็นดึงดันมาก ไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรเลย พวกนี้ถือตามความเชื่อเก่าๆอย่างหัวชนฝา ไม่ยอมเชื่อในประจักษ์พยานของสิ่งแวดล้อมและของชีวิตใหม่เสียเลย พวกนี้เราจำต้องปล่อยเขาไว้ตามลำพัง เพื่อให้เวลาได้เป็นเครื่องช่วยสอนเขาเองทีละน้อยละน้อย สำหรับบางท่านที่ใคร่จะรู้รายละเอียดต่อไปอีกว่า บุคคลบางคนสามารถจะละอุปาทานเก่าๆได้เร็วเพียงใดนั้น ข้าพเจ้าขอตอบว่า ในบางรายที่มีนิสัยรักเหตุผล พูดจากันรู้เรื่องดี ก็อาจเสียเวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมง เมื่อนับตามเวลาของโลกมนุษย์ ซึ่งก็นับว่าเป็นระยะเวลาที่เร็วพอดูทีเดียว สำหรับการละทิฏฐิผิดๆที่เคยยึดถือไว้มาตลอดชาติที่เป็นมนุษย์ อายุของบุคคลที่ตายจากโลกมนุษย์มาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าโดยปกติคนที่ตายจากโลกมนุษย์มาสู่โลกทิพย์ เมื่อเป็นหนุ่มสาวก็ดี หรือกลางคนก็ดี หรือวัยชรามากแล้วก็ดี ก็จะมีความรุนแรงของทิฏฐิต่างกันไปแต่ละอย่าง เรื่องนี้ต้องพิจารณาควบคู่กันไปกับรอยพิมพ์ใจเกี่ยวกับทิฏฐิดั้งเดิมของเขา คือต้องพิจารณาดูว่าเขามีความเห็นเช่นนั้นเช่นนั้นอย่างผิวเผิน เช่น สักแต่ว่าทำไปตามสังคม หรือว่ายึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรงจนฝังใจ ทั้งนี้เพราะคนบางคนก็แสดงกริยาท่าทางให้สังคมเห็นไปเช่นนั้นเอง ว่าเขานับถือศาสนานั้นศาสนานี้ เพราะเขาเกิดมาในตระกูลที่นับถือศาสนานั้น และได้รับอบรมอย่างนั้นมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่โดยน้ำใสใจจริงแล้ว อาจจะไม่ได้เอาใจใส่หรือเชื่อถืออะไรเลยก็ได้ บุคคลประเภทนี้ดำเนินชีวิตไปโดยที่จิตใจส่วนลึกของเขาไม่เคยเอาใจใส่ต่อศาสนาใดๆเลย นอกจากว่าจะทำตามแฟชั่นหรือสังคมหรือประเพณีเท่านั้นเอง ทีนี้หันมาพูดเรื่องของข้าพเจ้าบ้างสักเล็กน้อย ในระหว่างที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในโลกมนุษย์นั้น ข้าพเจ้าเป็นนักบวชในนิกายออร์โธดอกซ์ แต่ข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกอยู่เสมอถึงโลกที่มองไม่เห็นที่แวดล้อมตัวข้าพเจ้าอยู่ และเป็นโลกซึ่งข้าพเจ้ารู้สึกว่า ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจการปกครองของคณะสงฆ์แห่งนิกายของข้าพเจ้าเลย อันที่จริง ความสามารถในทางอาชีพในการติดต่อกับโอปปาติกะก็ยังไม่ใช่ชั้นสูงเท่าใดนัก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ข้าพเจ้าเชื่อว่า คำประณามของทางการคณะสงฆ์ที่กล่าวหาข้าพเจ้าต่างๆนั้นไม่เป็นความจริง คือทางการคณะสงฆ์มักจะพูดย้ำอยู่เสมอว่า ภาพนิมิตที่ข้าพเจ้าเห็นไปต่างๆเกี่ยวกับโลกทิพย์หรือโอปปาติกะนั้น เป็นภาพมายาของผีร้ายมาหลอกหลอนทั้งสิ้น สาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้นก็เพราะเหตุที่ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นในภาพนิมิตนั้น ไม่มีลักษณะท่าทางว่าจะเป็นผีร้าย หรือทำอันตรายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้ามิได้คัดค้านหรือแสดงความไม่เชื่อนี้ออกมาให้ผู้อื่นทราบ ข้าพเจ้าได้แต่เก็บความรู้สึกและไม่ยอมเชื่อในสิ่งนี้อย่างเงียบๆ และสิ่งนี้ก็เป็นความลับส่วนตัวซึ่งข้าพเจ้านำมาสู่โลกทิพย์ด้วย เพราะข้าพเจ้ารู้ดีว่า ในโอกาสที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เช่นนั้นเป็นการป่วยการ และเสียเวลาที่จะไปต่อสู้กับอิทธิพลอันมหาศาลของคณะสงฆ์ในโลกมนุษย์ได้ และอย่างน้อยข้าพเจ้าเองก็ยังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของทางการคณะสงฆ์ด้วย ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงเตรียมพร้อมอยู่เสมอที่จะได้พบสิ่งแปลกประหลาดต่างๆที่ตรงกันข้ามกับที่สอนไว้ในพระคัมภีร์โดยทางการคณะสงฆ์ของโลกมนุษย์ และข้าพเจ้าก็ยินดีที่จะเปลี่ยนหรือละทิ้งความเห็นเก่าๆได้ทันที ถ้ามีส่วนใดขัดกับความจริงของโลกใหม่ อันที่จริง ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้ถือตัวว่าเป็นผู้มีความรอบรู้ในเรื่องโลกหน้าดี แม้ครั้งเมื่อยังเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าพยายามแสวงหาความรู้ในเรื่องนี้ จากทุกวิถีทางที่จะกระทำได้ในคำสอนของคณะสงฆ์ ข้าพเจ้าเองก็ยังรู้สึกเชื่อในข้อความส่วนใหญ่ของพระคัมภีร์เหมือนกัน เป็นแต่คิดว่า สภาวะของโลกหน้านั้น ไม่น่าจะเป็นดังที่ทางการในคณะสงฆ์ในโลกมนุษย์ได้กล่าวไว้เลย ในโลกมนุษย์ เวลาที่ข้าพเจ้าเทศสั่งสอนผู้อื่น ถ้าข้าพเจ้าเทศไปตามข้อความในคัมภีร์ ก็เรียกได้ว่ามีที่พึ่งอันยิ่งใหญ่ที่ใครๆไม่กล้าเถียงหรือคัดค้าน เพราะถ้าจะเถียงหรือคัดค้าน ข้าพเจ้าก็จะอ้างพระคัมภีร์ขึ้นมาบังหน้าเอาไว้ได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าข้าพเจ้าเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับโลกแห่งโอปปาติกะให้ผู้อื่นฟัง ข้าพเจ้าก็จะไม่มีหลักฐานอ้างอิงเป็นที่พึ่งเลย และทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง ก็จะพากันลงมติเป็นเสียงเดียวกันว่า ประสบการณ์ต่างๆของข้าพเจ้านั้น เกิดจากอำนาจของผีร้ายทั้งสิ้น แต่นั่นแหละ อาจจะมีบางคนกล่าวว่า ข้าพเจ้าควรจะได้ทำการค้นคว้าให้ลึกซึ้งกว่านี้เสียในขณะนั้น เพื่อข้าพเจ้าจะได้พิสูจน์กันให้เห็นจริงลงไปเสียทีว่า คำสอนทางศาสนาในโลกมนุษย์นั้นผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง บางครั้งข้าพเจ้าเองก็เคยนึกเหมือนกันว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่บัดนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเสียดายอีกต่อไปแล้ว บัดนี้ ข้าพเจ้ามีมิตรสหายเป็นจำนวนมาก และได้รับความช่วยเหลือให้เข้าถึงความสุข ชนิดที่ข้าพเจ้าไม่ได้เคยนึกฝันมาแต่ก่อนเลย ว่าจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ เมื่อการเดินทางในโลกมนุษย์ของข้าพเจ้าสิ้นสุดลง และได้ส่งข้าพเจ้าให้มาสู่โลกทิพย์ ที่ข้าพเจ้าใฝ่ฝันถึงมาแล้วเป็นเวลานาน ข้าพเจ้าก็ได้เตรียมใจไว้พร้อมแล้ว ที่จะเผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดฝันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม และสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าในระยะต่อมานั้น ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งทีเดียว ขนาดที่เรียกว่า แม้ปิดตาเสียครึ่งหนึ่ง ก็รู้ได้โดยไม่มีข้อสงสัยเลยแม้แต่น้อยว่า คำสอนของทางการคณะสงฆ์ในโลกมนุษย์ เกี่ยวกับเรื่องโลกหน้านั้นผิดพลาดโดยสิ้นเชิง และเมื่อคำสอนเหล่านั้นผิดไปเช่นนี้แล้ว คำสอนที่ข้าพเจ้ารับมาสอนประชาชนต่อไป ก็เป็นอันว่าผิดพลาดไปหมดตามกัน ความงดงามของภูมิประเทศ และสิ่งแวดล้อมแห่งชีวิตใหม่ ที่ข้าพเจ้าได้ประสบมาด้วยตนเอง ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความปีติปราโมทย์อย่างล้นเหลือ และเมื่อรู้ว่าโอกาสอันดีเช่นนี้ยังมีอยู่เบื้องหน้าเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ามีความสุขอย่างท่วมท้น จึงเป็นการไม่ยาก ที่ในไม่ช้าข้าพเจ้าก็สละความเห็นผิดที่ได้รับมรดกมาจากคำสอนของทางศาสนาในโลกมนุษย์ออกไปโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากจะรู้สึกเสียใจว่า ตนได้สั่งสอนประชาชนผิดพลาดไปเป็นอันมากเสียแล้ว และนี่เอง ก็เป็นเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องพยายามหาทางกลับมาติดต่อกับบุคคลในโลกมนุษย์ ซึ่งผลงานครั้งนี้ ก็ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความสำเร็จเกินกว่าที่ได้คาดฝันไว้หลายร้อยเท่า